ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เชียงรายนะครับ เอาตู้ไป เปิดที่เชียงรายนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่เขาเง่านะครับ ทางแคบมากนะครับ ต่างจากที่แม่สอดนะครับ แม่สอดชันกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าที่นี่ทางแคบนะครับ อาจจะความชันอาจจะไม่สู้แม่สอดนะครับ แต่ว่าทางมันแคบนะครับ รถสวนวิ่งสวนกันแค่2เลนนะครับ มาดูนะครับอันนี้เขาเง่านะครับ ตอนนี้อยู่ในเขตของอำเภอสองนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็เข้าสู่เชียงรายนะครับ มาดูความ โหดของเขาเง่านะครับ ว่าจะ สู้ทางแม่สอดได้ไหมนะครับ นี่ครับ อันนี้ขาลงแล้วครับ ตอนนี้เราวิ่งตามหลังรถปูนนะครับ ของบริษัทวิรนันท์นะครับ นี่ครับ เวลาทางมันแคบแล้วเวลารถสวนขึ้นมาแล้วมัน ค่อนข้างที่จะอันตรายครับ วันนี้ของเรามาไม่หนักนะครับ รวมรถประมาณ 39-40 ตันนะครับ ขึ้นสบายๆนะครับ เกียร์ 3 เกียร์ 4 สบายๆครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ กำลังทำถนนด้วยนะครับ ตอนนี้กำลัง จะขยายถนนนะครับ ก็เลยทำให้การจราจรติดขัดนิดหนึ่งนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ สำหรับเขาเงานะครับ รถปูน ของเราดันได้นะครับ แต่รถปูนมันไปไม่ได้ครับเมื่อกี้โอ้โหทำเสียจังหวะกันไปเป็นแถวเลยครับข้างหลังจะแซงก็แซงไม่ได้ครับดูข้างหน้า เป็นโค้งหักศอกข้างหน้านะครับ จะแซงขึ้นไปก็ไม่ได้นะครับ ดูครับดูตัวรถวิ่งสวนลงมาครับ ทางแคบมากครับ รถเล็กสวนมาก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นรถใหญ่ด้วยกันสวนมาเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็น หักศอกลงมาเลยครับ เอาครับน่าจะได้จังหวะครับจัดเลยครับ โอ้โหตามหลังมาตั้งนาน ไปแล้วครับของเราทีนี้จวดยาวครับ มาไม่หนักเท่าไหร่นะครับวันนี้39-40 ตันนะครับสบายๆครับ โอเคครับเจอกันที่เชียงรายนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าสู่พะเยานะครับ ช่วงของเขาเง่านะครับ น่าจะถึงเชียงรายประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ อาจจะได้นอนเชียงรายครับคืนนี้ ลงของพรุ่งนี้ก็น่าจะได้กลับพรุ่งนี้นะครับ สายๆนะครับ เจอกันเชียงรายนะครับเอาบรรยากาศเขาเง่ามาฝากนะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมคลิปนะครับทุกคลิปนะครับ โอเคครับเจอกันเชียงรายครับ